ที่กำเนิดก้อยมนุษย์อันผุดพองณริมคลองสองพี่น้องประเสริฐ ศรีณแผ่นดินรูปใบบัวสุพรรณบุรี เดิงมณีส่องสว่างกลางโลกา วัย19ตั้งมานิทาน ยังหานกล้าจะบรรพชาบวชไม่ศึกเพื่อศึกษา ไปให้สุด สุดสายธรรมพระสัมมา บนนาวาคลองบางนางเทนมีแคลน คลาย ครบกำหนดเข้าสู่เพศสมณะ บวชเป็นพระว่าสองพี่น้องคลองสีนาใส เป็นต้นแบบพระเท ทั้งกายใจ